สวัสดีครับ ชีวิตเรียบง่ายวัยเกษียณ ตอนนี้มาดูวิธีเผาถ่านแบบใหม่ คือว่าผมจุดไฟอยู่ข้างด้านบน ก่อไฟด้านบนเลย พอก่อไฟเสร็จปุ๊บผมก็เอาท่อใส่ไป เอาฝาใส่แล้วก็ท่อครอบ ท่ออันนี้ไม่ถึงก้นถัง ครอบอยู่ด้านบน ไม่เหมือนอันก่อนนู้นน่ะ อันนู้นใช้อบเอา ใช้เตาน้ำมันอบ พอเอาถังตั้งแล้วก็เอาท่อใส่ให้ยันตูดถัง แล้วก็เอาไม้ใส่ลงไป แล้วพอเต็มแล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใช้อบเอา นั่นเตาน้ำมัน อันนี้เตาแบบลองทำขึ้นมาดูใหม่ คือก่อไฟด้านบนน่ะ ก่อไฟด้านบนเลยน่ะ ตอนนี้ไฟประมาณร่วมๆชั่วโมงแล้วเนี่ย เหมือนแล้วมันจะคายแก๊สออกแล้ว ควันไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย ถ้าดีแล้วก็เผาแบบนี้ดีกว่า ต้นทุนก็น้อย คือว่าต้นทุนเนี่ยอย่างถังลูกนี้เราต้องใช้เตาน้ำมันเนี่ย น้ำมันเครื่องอะ น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย ซื้อมาประมาณ 100 บาทเนี่ย ถังใหญ่ๆนะ100 บาท ใช้ประมาณ2 หนนะมันก็จะหมด เหลือหน่อย เหลือนิดหน่อย มันไอ้อย่างนี้มันก็มีต้นทุนอยู่ ไอ้อย่างนี้มันไม่มีต้นทุนเพราะก่อด้านบนเลย ก่อไฟด้านบน แต่ที่เขาทำกันเนี่ยเขาก่อด้านล่างด้วยเพราะก่อด้านล่างด้วยควันมันจะเยอะ นี่ผมใช้ก่อข้างบนเอาไล่ลงไป แล้วนี่รู้สึกว่าไม้มันเริ่มจะคายแก๊สแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีควันเลยนะ ถ้าแบบนี้ดีนะ ผมก็จะเผาแบบนี้ดีกว่า ควันก็ไม่ค่อยมี ตอนนี้มันเริ่มคายแก๊สแล้วเนี่ย ประมาณร่วมๆชั่วโมงอะไวด้วย แต่ว่าดูก่อนนะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะผมเริ่มทำใหม่ๆเริ่มเผาใหม่ๆอันเนี้ย ครั้งแรกที่เผาแบบนี้นะ ครับถ้ายังไงถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวให้ว่ากันตอนใหม่ครับ แค่นี้ก่อนครับ